สวัสดีค่ะเด็กๆภาษาไทยวันนี้มาพบกับคุณครูสร้อยเหมือนเดิมวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระเอค่ะเป็นการทบทวนและทำแบบฝึกหัดไปด้วยนะคะเด็กๆเปิดหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ เปิดมาหน้า50นะคะเด็กๆจะเจอสระเอค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเติมสระเอแล้วอ่านค่ะเด็กๆก็เขียนสระเอเติมข้างหน้าเช่นคำที่หนึ่งนะคะข้อหนึ่งก็คือเราใส่สระเอลงไปใช่ไหมคะแล้วอ่านว่าสอเอ เส คำที่สองคอเอเค ที่เหลือเด็กๆไปทำเองนะคะครูสร้อยคิดว่าเด็กๆทำได้ค่ะต่อไปเรามาดู การเขียนสะกดคำและเขียนคำอ่านให้ถูกต้องค่ะเด็กๆมาดูนะคะในหน้า51ค่ะตัวอย่างเช่นคำว่าจอเอเจ ข้อหนึ่งค่ะเด็กๆมาดูเลยคำว่าเส อ่านว่า สอเอเสค่ะที่เหลือเด็กๆทำเองเลยนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูในหน้า52เลยค่ะ หน้า52เขาให้เด็กๆอ่านคำใต้ภาพและเขียนคำตามภาพค่ะตัวอย่างนะคะเพกาเห็นไหมคะเด็กๆก็คัดตามเลยเพกาก็คือเหมือนเป็น ใบไม้หรือฝักไม้อะไรชนิดหนึ่งอะค่ะเด็กๆไม่น่าจะเคยเห็นเนาะดูจากในรูปแล้วกันต่อไปข้อที่หนึ่งคำว่าทะเล เด็กๆก็คัดคำว่าทออะทะลอเอเลไปเลยค่ะต่อไปคำที่สองเทพีที่เหลือเด็กๆลองทำดูนะคะ ต่อไปในหน้า53ค่ะ53เห็นรูปปลาใช่ไหมลูกนั่นแหละเขาให้เอาตรงปลาให้เด็กๆมาเติมในข้อข้างล่างเขาให้เด็กๆเติมคำลงในช่องสี่เหลี่ยมของประโยคให้ถูกต้องนั่นเอง ตัวอย่างเช่นเพื่อนร้องเพลงเติมคำว่าเฮฮา มาดูข้อหนึ่งกันค่ะเรไรไปดูดูอะไรคะลิเก ข้อสองน้องร้องไห้ โยเย ข้อสามราติดำว่าเกเรนั่นเองค่ะครูสร้อยฝากให้เด็กๆทำเอง2ข้อนะคะต่อไปค่ะในหน้า 54 ค่ะ54ให้เด็กๆขีดเส้นใต้คำที่มีสระเอเด็กๆดูในนั้นแล้วเจอคำที่มีสระเอให้เด็กๆเอาไม้บรรทัดมาแล้วก็ขีดตรงคำที่มีสระเอค่ะข้อ1ค่ะไปดูเลยนะคะเด็กๆไปเที่ยวทะเลเห็นไหมคะ เด็กคำว่าเด็กใช่ไหมลูกไม่ใช่นะคะสระเอคือคำว่าเลนั่นเองเด็กๆก็ขีดตรงคำว่าเลลอเอ เลนะคะต่อไปข้อ2อารีดูปูนาขาเกเห็นไหมคะขาเกเพราะฉะนั้นก็เด็กๆก็ต้องขีดคำว่าเกนั่นเองค่ะข้อ3ข้อ4ข้อ5เด็กๆลองอ่านแล้วทำดูนะคะต่อไปในหน้า55จงอ่านประโยคแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ตัวอย่างเช่น ประโยคของเขาคือ เดชามีลูกหมาใช่ไหมลูก คำถามก็คือเดชามีอะไร คำตอบที่เขาไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมก็คือคำว่าลูกหมานั่นเองต่อไปเรามาดูข้อ1ข้อ1โจทย์เขากำหนดมาให้เราว่าเจ้าดำเป็นลูกหมามีสีอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่า สีอะไรคะ เจ้าดำเป็นลูกหมาสีดำเราก็ต้องตอบว่าสีดำค่ะข้อ2เดชาพาลูกหมาไปทะเล อันนี้โจทย์นะคะคำถามก็คือเดชาพาลูกหมาไปที่ไหนเราก็ตอบว่าไปทะเลนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ3ปิติเกเรมาตีเจ้าดำ คำถามคือใครเกเรมาตีเจ้าดำเด็กๆลองตอบดูนะคะ สระเอก็จบเพียงเท่านี้เด็กๆไปทำแล้วก็ทบทวนดูนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะแล้วมาฝึกอ่านตามครูสร้อยเลยนะคะ คำที่52ในหน้าที่3ค่ะ กอแอะแกะ กอลอไอไกลไกลไม่โทใกล้ กอไอไกไกไม่เอกไก่ กอลอไอไกล ขอโอนอขน ขออะขะหอยออะยะ ขอวออาขวา ขออขอ ขอองอของ ขออะงอขัง ขออะนอขัน ขออัวดอขวด คำต่อไปนะคะ ขออะบอขับ ขออาขา ขออาขาขาไม้เอกขา ขออาขาขาไม้โทข้า ขออางอขางขางไม้โทข้าง ต่อไปเราจะอ่านแบบไม่สะกดนะคะเด็กๆอ่านตามเลยค่ะในคำที่69ค่ะ ขา ข้าม ขาย ขาว ข่าว ข้าว ขี่ ขี้ ขีด ขึ้น ขุด เข็ม เขา เข่า เข้า เขียง เขียน ต่อไปค่ะแถวที่3นะคะคำที่86ค่ะอันนี้เรามาสะกดด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วสะกดตามเลยค่ะ ขอเอียวอเขียว ต่อไปนะคะขอแอะงอแข็ง ขอแองอแข็งแข็งไม้เอกแข่ง ขอแอนอแขน ขอไอไขไขไม้เอกไข่ ขอไอไขไข่ไม้โทไข่ ต่อไปค่ะคำที่92นะคะ คอโอดอคด คดคำนี้หมายถึงคดข้าวค่ะ ต่อไป คอโอนอคน คอโอนอคนคนไม้โทค้น คอโอบอคบ ต่อไปคำที่96ค่ะ คอรออัวครัว ต่อไปนะคะ คอรออูครู คอวออัมความความไม้เอกคว่ำ คออคอ คออยคอย คออยคอยคอยไม้เอกค่อย มาถึงคำสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆดูเลยค่ะคำว่าคออะคะคะไม้เอกค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูสร้อยแล้วลองกลับไปอ่านทบทวนดูนะคะ ภาษาไทยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย